สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าสวนทุเรียนนะคะเพื่อนๆละจากบอนสีสักครู่นะคะเพื่อนๆ เราก็พาเพื่อนๆ มาดูการให้น้ำทุเรียนช่วงระยะที่แบบว่า ระยะเกือบแก่เนาะเพราะ ไม่ค่อยฝีมือนะคะเพื่อนๆมือใหม่เนาะ เพิ่งมาทำงานในสวนทุเรียนได้ประมาณ2 ปี มีหน้าที่ ให้น้ำนะคะเพื่อนๆก็ประสบการณ์ยังไม่มากมายนะคะเพื่อนๆก็เลย เอาเรื่องพวกนี้มาพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆทุเรียนนี่ยังไม่แก่นะคะเพื่อนๆก็ ดูจากการสร้างภูเนาะ น่าจะเกือบแก่แล้วแหละ เพราะว่าจากที่แบบว่าลูกเท่าไข่นกกระทาน่ะ ลูกเล็กๆอ่ะเพื่อนๆ ก็ระยะมันประมาณเดือนกว่าแล้วอะค่ะแต่ก็ถือว่าทุเรียนโตไวอยู่นะ นี่ อันนี้ในช่วงระยะนี้เราเร่งน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ เร่งน้ำหรือวันเว้นวันแล้วนะคะปกติให้น้ำ2 วันจะให้ครั้งเนาะแต่ตอนนี้เหมือนทุเรียนเขาเริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เลยขยับขึ้นมาเป็นวันเว้นวันนะคะทุกคนตอนนี้ นี่ ตั้งแต่มา ทำงานในสวนทุเรียนก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆเอาไป ปลูกของตัวเองได้แล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่ศึกษาเรื่องการทำดอก การทำดอกแล้วก็ พวกปุ๋ยพวกยาอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ค่อยหาประสบการณ์กันไปนะคะเดี๋ยวก็เก่งเนาะ อย่างในต้นนี้นะคะเพื่อนๆอย่างในต้นนี้เนาะ แขนงเขาเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่ มีเวลาควรมาเอาออก แขนงยอดอ่อนแบบนี้ มีเวลาต้องเอาออกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาแย่งสารอาหารของลูกทุเรียนนะคะเพราะว่าหนึ่งต้นนี้มันเป็นทุเรียนต้นสาวนะคะเพื่อนๆต้นสาวเนาะ จะมีถ้ามีแขนงเยอะอย่างเงี้ยแล้วลูกก็เยอะสารอาหารก็ใช้เยอะ แขนงก็เยอะอีกแทรกขึ้นมาอย่างนี้อีกเราควรจะเอาออก สารอาหารตรงนั้นก็จะเข้าไปถึงลูกถึงกิ่งถึงต้นเต็มที่ จะทำให้ ทุเรียน โตเร็วนะคะ โตเร็วลูกโตเร็วอะไรแบบนี้เนาะนี่ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกัน นี่ ปลูกทุเรียนกินเองได้เลยนะคะทุกคนต้นสองต้นพอเลี้ยงไม่ยากค่ะ ศึกษาใน คลิปต่างๆ จากช่องเพื่อนๆที่ลงไว้หลายๆช่องเนาะ เกิดประโยชน์มากๆเลย หลายคนคิดว่าทุเรียน เลี้ยงยากปลูกยาก เดี๋ยวก็ตายตายเพราะอะไรคะ เพราะว่าหนึ่งเลยอาจจะขาดน้ำ ขาดการบำรุง เพลี้ยลง เพลี้ยไฟอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าก็ต้องเลี้ยงดูเหมือน พืชผักทั่วไปนะคะ ทุเรียนอะ ละเลยเรื่องเพลี้ยเรื่อง พวกนี้ไม่ได้นะคะเขา ถ้าเพลี้ยไฟลงอะไรลงอย่างเงี้ย ขาดน้ำหรืออย่างเงี้ย ขาดปุ๋ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่โต เนาะ ไม่โตแล้วก็ ต้นก็ยืนต้นตายในที่สุดนะคะ เพื่อนๆลองไปปลูกดูค่ะ ต้นสองต้นนี่ ทำแบบพี่ปุ้ย ดูนะคะ เพื่อนๆรับรองได้กินค่ะ แต่ว่าเราต้องสนใจเขานะคะ ศึกษาเรื่องน้ำให้ดี ศึกษาเรื่องปุ๋ยให้ดี เรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรแบบนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะ แต่ชาวสวนที่เขาทำเยอะๆอย่างเงี้ยคือ เขาลงทุนเยอะ เพราะว่าคือเขาทำสวนผลไม้โดยตรงเนาะ20-30 ไร่40-50 ไร่ เนี่ยคือต้องใช้ปุ๋ยใช้ เขาเรียกว่า ลงทุนไป เยอะพอสมควรนะคะ ในแต่ละปี ปีหนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง ทำไมถึงทุเรียนแพงมาอยู่ที่นี่รู้เลยค่ะทำไมถึงทุเรียนแพง เป็นแบบนี้นี่เอง ทุเรียน กว่าจะมีลูกให้ กว่าจะทำดอกออก กว่าทำดอกออกไม่พอ กว่าดอกบาน กว่าจะติดต้นลูกเล็กๆอย่างเงี้ย บางทีเจออุปสรรคตรงนั้นน่ะ กว่าจะผ่านมาเป็นลูกได้นี้ลำบาก ช่วงนั้นแหละค่ะ ช่วงที่มีดอก ต้องปัดดอก หางแย้ ต้องคุมทุกระบบเลย นะคะ เพื่อนๆหลายปัจจัยมาก แต่ถ้าเราเข้าใจปัจจัยเหล่านี้แล้วเราก็สามารถทำได้นะคะ ต้น2ต้น3ต้น4ต้นเนี่ยก็ถือว่าลงทุนไม่เยอะ พออยู่ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ แต่ต้นนี้ลูกเยอะมาก เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะ เอาแค่ต้นเดียวก็พอ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นคุย <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆ ภาพ ถ้าลายตาหรือว่า มีอะไรผิดพลาดประการใดก็เพื่อนๆติชมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพร้อมจะไปปรับปรุง แล้วก็ เอามาเล่าใหม่ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ติชมกลับมาอีกนะคะเพื่อนๆจะได้แก้ไขไปเรื่อยๆเนาะก็ ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เพื่อนๆ พอพูดคุยรู้เรื่อง นี่ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ พูดเยอะนิดนึง แต่ถ้าไม่พูดอธิบายเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจ เนาะสำหรับมือใหม่เนาะอย่างคนที่เขาเก่งแล้วมืออาชีพแล้วมาฟังเรานี้ อาจจะมีติดขัดบ้างเนาะเพราะว่าพี่ปุ้ยเองยังไม่มืออาชีพนะคะเพื่อนๆก็เพิ่งมาให้น้ำอยู่ได้แค่2 ปี นี่เพื่อนๆดูรอบๆนี่ อันนี้รอบๆสวนที่พี่ปุ้ยให้น้ำอยู่เลยทั้งหมด50 ไร่นะคะเพื่อนๆ50 ไร่กว่าของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย โซนที่พี่ปุ้ยทำสวนที่นี่ก็ อำเภอท่าใหม่นะคะเพื่อนๆเขาแก้ว จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตำบลเขาแก้วนะเพื่อนๆนี่ นี่ ต้นสาวค่ะเพื่อนๆต้นสาว ปีนี้เพิ่งมีลูกเป็นปีที่2เนี่ยดูคลิปกันไปยาวๆเลย ให้น้ำชั่วโมงหนึ่ง วันเว้นวันช่วงระยะที่ลูก กำลังแบบเบ่งพูเพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยไป ปุ๋ยนี่พี่ปุ้ยไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้สูตรอะไร เดี๋ยวถ้าได้รู้ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะรีบมาบอกเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ เต็มที่เลยน้ำ นี่ระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ2หัว เท่านั้นตรงนี้1หัวแล้วก็แถบนู้น1หัวแค่นั้นนะคะ ไม่ได้วางระบบน้ำแบบเยอะนะคะบางคนเขาจะใช้1 2 3แถบนี้ด้วย แต่ที่นี่ใช้แค่2หัวพอ กำลังดีค่ะเพื่อนๆกำลังดีแต่โคกจะสูงนิดนึงนี่ ดู โคกจะสูงนิดนึง สวยนะคะเพื่อนๆสวย นี่ ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆสงสัยอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็ ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆยินดีรับฟังนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ